สวัสดีค่ะ สวัสดี FC หัวหน้าจร๊ยCATซิ่งนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับหัวหน้าจร๊ยจ้าทุกคนจ๋าจากเมื่อวานหัวหน้าไปเกรด เจ๊พึ่งก็ไปขับรถอ้อยไปอยู่กับทีมรถเกี่ยวเนาะไม่ได้เลยไม่ได้ถ่ายให้ FC เห็นเลยเนาะ
ฟ้าบึ้มมันเลยเนี่ยฟ้ามันห่างเยอะเกิน้
เอ
ไปเลยมันเน้น
ย แต่วันนี้เราน่าจะอยู่กับหัวหน้าจร๊ยนะคะทุกคนค่ะ เราจะเลาะๆแหละๆกับหัวหน้าจร๊ยไปเรื่อยๆ
เมื่อวานเราไปเกรดวันนี้เราไปเกี่ยว
เมื่อวานเราไปเกรดวันนี้เราไปเกี่ยว สายมันอ้อมไม่เอาอ้อมไปทางโน่นแล้ว วันนี้ทุกคนนี่คือตาต้าไม่ได้ไปเก็บฝรั่งนะคะทุกคนค่ะ ตาต้าไม่ได้ไปเก็บฝรั่ง ตาต้าไปทำภารกิจกับท่านผู้ใหญ่ มีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบแต่ตอนนี้ตาต้ากลับมาทำงานแล้วค่ะทุกคน เอ้ย เป็นลูกมือ อันนี้เด็ก
เขาเรียกว่าเด็กสร้าง
โอ้เด็กสร้างหัวหน้าจร๊ยค่ะทุกคนค่ะ ภูมิใจปั้นภูมิใจสร้างนะคะเนี่ย ไม่รู้จะภูมิใจได้แค่ไหนนะคะคอยดูกันยาวๆค่ะ คอยดูตาต้ากันยาวๆนะคะ ว่าเด็กสร้างคนนี้ จะคือบอ อ๋อขอโทษโอ้มาแล้วมาแล้วแล้วเอ้ย เนี่ยหนูปิดจมูก เนี่ย โอ้ยตะลุม
500ไอ้500
อ๋อ
ไอ้500
ตึงแย่บาปคะเนียเนาะ คะเนียตัว500 600โอ้ย ปะน้าเองนะ
แต่ละสองข้าง
โอ้
ต้องมาบนรถใหม่แล้วนี่
พึ่ง จรอยมันบัดมุบัดเมือดเต ขี้ฝุ่นนะพี่น้องเออ เอาไปในดัง
น่ารักตาเลยนะเย้ย
เออ อ้าว เดี๋ยว โอ้ย นี่ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ
นี่นะ
อะไรคะ
ตาเอาคอลงนิดหนึ่งดิ
ตาคอลงนิดนึงสิ หืม พอยัง
พอ
พอ
ลงสุดเลย
ลงสุดเลย
พอ
พอ
เลย
สละโอ้ยจ้ะ
เพียวสลับดูสิ
สลักอะไรหลุด
นะ นี่
อะไร
นี่ไง
โอ้โอเค
ตู้
<coughs> สลักปิดตู้
ครับ
อันนี้คนขับเบอร์หนึ่ง
โซเวอร์
<laughs> โอ้ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นตาเอ้ยฝุ่นเด้อ
คุณอ๋อ อะไรนะชูวิทย์บอก ชูป้อมนะ ก็ ใช่ไหม เรามาเพียงมาเรา โคเย็นๆไม่ชอบ ชอบคัน
เอาวันนี้ว่าจะไปย้ายไมโครไปได้ไปย้ายก่อน ทำความสะอาดจังหน่อยนะทุกคนค่ะ เขาหาเงินให้เฮาเฮาก็ดูแลเขาจักหน่อย รถเกี่ยวก็ได้ บ่ทันไปใหญ่แมคโครบ่ ฮะ บ่ทันไปใหญ่แมคโครบ่
โบเขาไม่ใหญ่
ผู้ใดบ่ให้ใหญ่ เฮีย โอ้
เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจกับเปลี่ยนใจ
อย่างมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเยอะ
โอ้ย เติบอยู่คนนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ยแต่ละคน พี่น้องจะเบิ่งตาตาเด้อจะเบิ่ง ตาโตเฮ็ดหยังโตน่ะโตเฮ็ดหยัง
เราต้องเอาแว่นอันนั้นมาใส่ด้วยนะ
เอาปานนี้หมอไปใส่ตา โอ้ไอ้เอ้ยมัดได้อีกแกะหนึ่งเด้อ โอ้ยเอาไปปูนั่งก็ได้เด้เนี่ย
นะยิงจะปัดเปิดหู ตีไอ้ต้าดูเถอะ ต้าเป็นกัดตอนเลย เป็น ว่าไม่ได้จุกใหญ่ จำตีนะ วันไหนเวลาเหลือมากไม่ใส่ เย็บเองที่เรื่องคอยังจะโตก็ไหนเรียกคอเดี๋ยวโตใจ
โอ้ยแก้วแม่
เดี๋ยวช่างหลงมาทำช่างเบิ้มมาทำรถเกอะเช็ดเช็ดเกอะตักน้ำกิน
โอ้ยตายแล้วตายแล้วเป็นมือไทยล่างให้พวกย่างดีเลยมื้อนั้นน่ะ ได้น้ำยาล้างจานย่างดี
โอ้ยพวกโลก
โอ้ ไหน น้ำกิน จะเพิ่งกินแต่กินไม่หมดตอนนั้นละมั้งจำไม่ได้ว่ะ ว่าโอ้ยจุก โอเค เรียบร้อยค่ะ อ่ะ เตรียมปฏิบัติภารกิจต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการทำงาน ขอให้ทุกคนสู้นะคะ ส่งกำลังใจถึง FC ทุกคนทุกท่านค่ะ เจ๊เพิ่งขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ